ทุกความสัมพันธ์มีทั้งช่วงเวลาที่สวยงามและท้าทาย เมื่อรักไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือการทำงานร่วมกัน แต่บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นรักแท้ อาจไม่ใช่สิ่งที่เราควรมีอยู่ ลองเช็คดูเจ็ดสัญญาณเหล่านี้ เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังไปในทิศทางไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เรามาพูดคุยกันด้วยเรื่องความรักความสัมพันธ์ และการตามหาคู่แท้ หลายคนอาจใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาคนที่ใช่ แต่เคยคิดไหมว่าเมื่อเจอใครสักคนแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคือคนที่เหมาะสมที่จะใช้ชีวิตด้วยกัน หรือแม้แต่การเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องจริงๆ ความเข้ากันได้สำคัญแค่ไหน แม้ว่าความเข้ากันได้จะไม่ใช่เครื่องการันตีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน แต่จากการศึกษามันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพและความสุขในความสัมพันธ์ ยิ่งคุณและคู่ของคุณเข้ากันได้ดีเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสมีความสุขร่วมกันมากขึ้นเท่านั้น คู่ในฝันกับความจริง ทุกคนมีภาพในหัวว่าคู่ในฝันควรเป็นแบบไหน แต่ในความจริงเราแทบไม่เคยเจอใครที่สมบูรณ์แบบเลย ตรงกันข้าม เราเรียนรู้ที่จะประนีประนอม เติบโตไปพร้อมกันและรักเขาในแบบที่เขาเป็น แม้ว่าจะมีข้อบกพร่องก็ตาม ความเข้ากันไม่ได้หรือแค่แตกต่าง บางครั้งความแตกต่างในตัวตนอาจทำให้เกิดความสงสัยว่าเราสองคนเหมาะสมกันจริงหรือเปล่า ถ้ามีคำถามนี้อยู่ในใจ ต่อไปเนี้ยคือเจ็ดสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณทั้งสองอาจจะไม่ใช่คู่ที่ลงตัวกัน พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่ข้อหนึ่ง สัญญาณที่หนึ่งไม่เข้าใจกันตั้งแต่แรก ถ้าคุณกับคนรักดูเหมือนจะไม่เข้าใจกันเลยตั้งแต่เริ่มต้น นั่นอาจเป็นตัวบ่งชี้สำคัญว่าคุณสองคนอาจไม่เหมาะสมกันเท่าไหร่ การเข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของอีกฝ่ายเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดี หากคุณรู้ว่าการสื่อสารเต็มไปด้วยความสับสน หรืออีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่เข้าใจคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ นี่อาจหมายความว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ และเช่นเดียวกันในทางกลับกันทำไมการสื่อสารถึงสำคัญ อยู่กับคนที่สามารถพูดคุยกันได้อย่างตรงไปตรงมารับฟังและเข้าใจทั้งคำพูดและสัญญาณที่ไม่ได้มาจากคำพูด เช่น การแสดงออกทางสีหน้า น้ำเสียง หรือพฤติกรรม จะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นกว่า เพราะการสื่อสารผิดพลาดสามารถนำไปสู่การเข้าใจผิดที่สะสมและสร้างปัญหาในระยะยาวได้ ถ้าคุณกับเขาสามารถเข้ากันได้ในระดับลึก รู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึก หรือหมายความว่ายังไง แม้ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่แข็งแรง สัญญาณที่สองคุณแตกต่างกันเกินไป แม้ว่าจะมีคำกล่าวว่าคนละขั้วดึงดูดกัน แต่ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและมั่นคง มักมีพื้นฐานมาจากการมีบางสิ่งที่เหมือนกันอย่างน้อย สองสาม อย่าง นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องชอบเพลงหนัง หรือมีกิจกรรมโปรดเหมือนกันทุกเรื่อง แต่การมีจุดร่วมที่สำคัญ เช่น ค่านิยม ทัศนคติหรือเป้าหมายในชีวิตจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคน มีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้น ความแตกต่างเท่ากับดาบสองคม แน่นอนว่าการอยู่กับคนที่แตกต่างจากเราอาจสร้างความตื่นเต้นและความสดชื่นในช่วงแรก แต่ความตื่นเต้นเหล่านั้นอาจค่อยๆจางหายไปเมื่อเวลาผ่านไป และถ้าความแตกต่างเหล่านั้นทำให้คุณสองคนไม่สามารถเข้ากันได้ในระดับลึก เช่นอารมณ์ขัน มุมมองชีวิต หรือวิธีการตัดสินใจ ความสัมพันธ์ก็อาจกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น บทสรุปเมื่อความใหม่และความหวือหวาค่อยๆหายไป สิ่งที่เหลือคือตัวตนที่แท้จริงของคุณทั้งสองคน ถ้าคุณไม่มีจุดร่วมที่เชื่อมโยงกัน เช่น ค่านิยม หลักการ หรือความเข้าใจในมุมมองสำคัญสำคัญ ชีวิตคู่ก็อาจเป็นเพียงความพยายามในการประนีประนอมที่เหนื่อยล้า แทนที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็ม ดังนั้นอย่ามองแค่ความสนุกในช่วงแรก แต่ลองถามตัวเองว่าเรามีอะไรที่เหมือนกัน พอจะเป็นรากฐานของความสัมพันธ์หรือเปล่า สัญญาณที่สาม คุณพยายามเปลี่ยนแปลงกันและกัน ในความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและมั่นคง การเติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกัน คือหัวใจสำคัญ คู่รักควรเป็นแรงผลักดัน และแรงบันดาลใจให้กัน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นควรมาจากความต้องการของตัวคุณเอง ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายบังคับหรือกดดัน เปลี่ยนเพราะอยากไม่ใช่ต้อง หากคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่พอใจกับตัวตนของคุณ และคุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เขาพอใจโดยที่สิ่งนั้นไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการของคุณเอง นี่อาจไม่ใช่หนทางที่ยั่งยืนเลย เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้มาจากใจของคุณเอง มักนำไปสู่ความกดดัน และความไม่สุขในระยะยาว ตัวอย่างง่ายๆ การแต่งตัว การพูดจา หรือแม้แต่เพื่อนที่คุณคบ สัญญาณเตือนชัดเจน ถ้าคุณรู้ว่าต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงของคุณ หรือไม่สบายใจที่จะแสดงความเป็นตัวเอง แม้ในช่วงเวลาที่อยู่กันแค่สองคน นี่คือสัญญาณเตือนว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่เหมาะสม คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าอยากเป็นใคร และถ้าความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอ หรือต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ถูกยอมรับ ลองพิจารณาใหม่ว่าคนคนนี้เหมาะสมที่จะเดินไปข้างหน้ากับคุณหรือไม่ สัญญาณที่สี่ ทะเลาะกันบ่อยเกินไป การมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่องกับคู่รักเป็นเรื่องธรรมดา และอาจส่งผลดีต่อสุขภาพของความสัมพันธ์ด้วยซ้ำ เพราะมันช่วยให้เราสื่อสารถึงความต้องการ และมุมมองที่แตกต่าง แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อการทะเลาะกลายเป็นกิจวัตร และบ่อยครั้งเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อยที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาเลย ทะเลาะเพื่อสร้างหรือทำลาย การถกเถียงหรือขัดแย้ง ควรนำไปสู่การเรียนรู้ และการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่การทำให้การรู้สึกแย่ หากการทะเลาะเต็มไปด้วยการตะคอกเสียงดัง การดูถูก หรือลดคุณค่าของอีกฝ่าย การเก็บความแค้น หรือใช้อารมณ์เป็นอาวุธ นี่คือสัญชาตญาณชัดเจนว่าความสัมพันธ์อาจไม่เป็นสุข และการอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นานๆ จะทำให้คุณเห็นด้านที่แย่ที่สุดของตัวเอง ซึ่งไม่ดีเลยสำหรับทั้งคู่ เมื่อความขัดแย้งไม่ได้ช่วยพัฒนา หากทุกครั้งที่ทะเลาะกัน และจบลงด้วยความรู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือแค่เพิ่มบาดแผลใหม่ๆ การพยายามหาทางออกด้วยวิธีสื่อสารที่สร้างสรรค์และเคารพกันอาจเป็นคำตอบ แต่ถ้าสิ่งนั้นยังไม่ช่วย คุณอาจต้องถามตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีพลังบวกมากพอที่จะก้าวต่อไปหรือไม่ ทะเลาะกันไม่ผิด แต่ถ้าทะเลาะจนหมดแรงและหมดใจ อาจถึงเวลาทบทวนความสัมพันธ์นี้ สัญญาณที่ ห้า คุณหลีกเลี่ยงปัญหาเพื่อรักษาความสงบในความสัมพันธ์ การหลีกเลี่ยงปัญหาอาจดูเป็นเหมือนทางออกง่ายๆ เพื่อรักษาความสงบ แต่การเก็บทุกอย่างไว้ในใจ และพยายามทำให้ทุกเรื่องดูดี อาจทำให้ความสัมพันธ์นั้นเปราะบางกว่าที่คิด ความสงบที่อันตราย แม้การทะเลาะกันตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างชัดเจน แต่การที่คู่รักไม่มีความเห็นต่างเลย หรือหลีกเลี่ยงการพูดถึงปัญหาก็ไม่ใช่เรื่องดีเช่นกัน เพราะมันทำให้ความรู้สึกจริงถูกละเลย การแสร้งเห็นด้วยหรือปกปิดสิ่งที่ไม่พอใจ อาจสร้างระเบิดเวลาที่จะระเบิดในอนาคต ความสัมพันธ์ที่ขาดการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา จะขาดความลึกซึ้งและความแข็งแกร่ง การสื่อสารคือกุญแจ ความขัดแย้งไม่จำเป็นต้องนำไปสู่การทะเลาะวิวาทที่รุนแรงเสมอไป แต่ควรเป็นโอกาสในการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ถ้าคุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ รับฟังและเคารพความเห็นของอีกฝ่าย ยอมรับข้อแตกต่าง และหาทางออกที่ทั้งคู่พอใจนี่แหละคือการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง และถ้าความสงบที่คุณมีอยู่ตอนนี้เกิดจากการกลบเกลื่อนความรู้สึกที่แท้จริง บางทีอาจถึงเวลาที่คุณต้องพูดคุยกันอย่างเปิดใจแล้ว สัญญาณที่ หก การเข้าสังคมของคุณแยกขาดจากคนอื่น หากคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณถูกจำกัดอยู่แค่ระหว่างคุณสองคน โดยไม่มีการเชื่อมโยงกับโลกภายนอก เช่น ไม่เคยพบหรือใช้เวลากับเพื่อน หรือครอบครัวของอีกฝ่าย ไม่มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรืองานสังสรรค์ อีกฝ่ายไม่ได้แนะนำคุณให้รู้จักคนสำคัญในชีวิตของพวกเขา สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนที่สะท้อนว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจขาดความสมดุลหรือความเปิดกว้าง ความสำคัญของการมีส่วนร่วมในวงสังคม การได้รู้จักเพื่อน ครอบครัว และคนสำคัญในชีวิตของคู่รัก เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และเต็มไปด้วยความเข้าใจ เพราะมันช่วยให้คุณเรียนรู้มิติอื่นๆของคู่รัก และเข้าใจชีวิตของพวกเขามากขึ้น การมีปฏิสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดของอีกฝ่ายทำให้เกิดความเชื่อมโยง และยอมรับในวงกว้าง การเข้าสังคมร่วมกัน สามารถทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเติบโตในทางที่หลากหลาย และน่าสนใจ วิธีปรับสมดุล หากคุณสังเกตเห็นว่าแง่มุมในความสัมพันธ์ของคุณขาดหายไป ลองเปิดใจพูดคุยกับคู่รักเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณ แสดงความสนใจที่จะรู้จักคนสำคัญของพวกเขา เช่น ครอบครัวหรือเพื่อน สร้างโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมสังคมที่ทั้งสองคนรู้สึกสบายใจ การเชื่อมโยงกับวงสังคมของกันและกัน ไม่เพียงสร้างความเข้าใจ แต่ยังช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณยั่งยืนและเต็มไปด้วยความสุขมากขึ้น สัญญาณที่ เจ็ด คุณไม่รู้สึกดึงดูดหรือเคมีที่ลงตัว แม้ทุกอย่างในความสัมพันธ์จะดูสมบูรณ์แบบบนกระดาษ เช่น คุณทั้งคู่สนิทสนม เข้าใจกันดี หรือมีเป้าหมายร่วมกัน แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้สึกโรแมนติก หรือแรงดึงดูดทางอารมณ์ ไม่สัมผัสถึงเคมีที่เป็นธรรมชาติระหว่างกัน รู้สึกว่าอีกฝ่ายเหมือนเพื่อนสนิทมากกว่าคนรัก นี่อาจเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะขาดปัจจัยสำคัญในการสร้างความรักโรแมนติก ความสำคัญของความรักและแรงดึงดูดตามทฤษฎีความรักสามส่วนของโรเบิร์ตสเติร์นเบิร์ก ความสัมพันธ์ที่ดี ต้องประกอบไปด้วย ข้อที่ หนึ่ง ความสนิทสนม
Intimacy.
ความใกล้ชิดและความผูกพัน ข้อ สอง ความมุ่งมั่น
Commitment.
การอุทิศตัวให้ความสัมพันธ์ สาม ความรักใคร่
Passion.
แรงดึงดูดและความปรารถนา หากขาดความรักใคร่ ความสัมพันธ์นั้นอาจคล้ายมิตรภาพที่ดี แต่ไม่พัฒนาไปเป็นความรักโรแมนติกได้อย่างสมบูรณ์ การตัดสินใจในความสัมพันธ์ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง หากคุณรู้สึกไม่ดึงดูดตั้งแต่แรกเริ่ม อาจไม่ใช่สัญญาณที่คุณควรมองข้าม สำรวจความรู้สึก ลองคิดว่าคุณสามารถจินตนาการชีวิตร่วมกันในระยะยาว กับคนคนนี้ได้หรือไม่ แยกแยะความรักแบบเพื่อนกับความโรแมนติก การเป็นเพื่อนสนิทที่ดีไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์นั้นเหมาะสำหรับการเป็นคู่ชีวิต สรุปความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาและความพยายามในการสร้าง แต่สิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องหาคนที่รู้สึกคุ้มค่าแก่ความพยายาม และทำให้คุณรู้สึกเต็มที่ทั้งในแง่ของความรักความเข้าใจ และแรงดึงดูดใจที่ลงตัว ขอบคุณและสวัสดีครับ